คุณขี้เกียจไม่ได้ เพราะเราเกิดมายากจน เราเกิดมาจนเราไม่สมควรขี้เกียจ เราไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่เศรษฐีอ่ะ อย่าขี้เกียจ อย่าเหนื่อยง่ายอย่าท้อง่าย เกิดมาจนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ผิดเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่อย่ามีนิสัยที่ยากจนก็พอ สันดานที่ยากจนอย่ามี เพราะว่าถ้าคุณมีนิสัยที่ร่ำรวย คุณจะรวยเอง แต่นี่เกิดมาจนไม่พอมาท้ออีกแล้วมาบ่นอีกแล้วมาเหนื่อยอีก มันก็หนักกว่าเดิมมาดิ เมื่อก่อน คุณอาจจะบ่นได้ ท้อได้เหนื่อยได้ คุณอาจจะบ่นว่าไม่มีโอกาสไม่เป็นไรเมื่อก่อนไม่เป็นไรเข้าใจ แต่วันนี้คุณมาเจอ Droprich คุณมาเจอ Droprich ที่แม่เงินเริ่มต้น 1,200 ถ้าคุณไม่รวย มันขึ้นอยู่กับสันดานและนิสัยแล้วนะ มันขึ้นกับสันดานและนิสัยคุณแล้วนะและความที่ไม่เอาจริงเอาจังแล้วนะ แม่ง Droprich แก้ปัญหาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องลงทุนเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องอะไรเลยมีเงิน 1,200 เริ่มต้นได้แล้วแล้วยังมานั่งสอนเช้าสอนเย็นอีก คุณก็แค่ต้องเก่งขึ้น คุณแค่ต้องเก่งขึ้นเว้ย คุณมีเวลา24ชั่วโมงต่อวันคุณเอามันไปทำอะไร คุณเอา24ชั่วโมงคุณไปทำอะไร แล้วผมไปบริหารจัดการเวลาของคุณได้เหรอไม่ได้ ไม่ได้ คุณต้องเป็นคนลงทุนเอง Droprich มันไม่ได้ลงทุนที่เงินเงินคือลงทุนเปิดโอกาสให้ตัวเองแต่สิ่งที่มันจะต้องจ่าย คือเวลา คุณจ่ายเท่าไหร่ คุณไปจ่าย8ชั่วโมงเพื่อ500เพื่อประทังชีวิต คุณคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือเปล่า ไอ้ที่สิ่งที่คุณจ่ายไปมันคุ้มไหม ไหนบอกว่าไม่ชอบไม่อยากเสียประโยชน์ให้ใคร แล้วจ่ายมาทำไม8ชั่วโมง500อ่ะ ผมขอซื้อแขนคุณข้างซ้ายล้านหนึ่งขายไหมขายไหมขายไหม ขายไหมบัง ไม่ขาย2แขนนะข้างละล้าน ขายไหม ไม่ขาย จะเอาไปให้เขาเช่าเดือนละหมื่น ขายมันจะได้มีเงิน นี่ขายบอสไม่เห็นคุ้มเลยแต่เขาเช่าอยู่เดือนละกี่หมื่น ไม่คุ้มเลย สิ่งที่มีค่าสุดในชีวิตมนุษย์คือเวลา จะเอาไปจ่ายอะไรให้กับชาวบ้าน8 ชั่วโมงได้500แล้วก็มานั่งบ่นโทษคนนั้นโทษนี้ว่าชีวิตลำบาก ก็คุณเอาไปลงทุนอะไรเวลา แต่ดูไลฟ์บอกนาน ไม่มีเวลาจด ให้แปลภาษาชาวบ้านนะอ๋อบอสไม่มีเวลาจดไม่มีเวลาทำให้ตัวเองร่ำรวยแต่มีเวลาอยากมีเวลาทำให้คนอื่นรวยขึ้นฉันชอบ ฉันเกิดมาเพื่อ support คนอื่น ชอบ ฉันชอบทำงานหนักฉันอยากได้เงินได้น้อยชอบ ฉันชอบทุกๆเดือนที่มีเงินเข้าแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆชอบมาก เกิดมา support ชีวิตคนอื่น แต่ไม่เอาเดี๋ยวรวย มันเรื่องจริงปะล่ะ เมื่อไหร่มันจะตั้งสติที เมื่อไหร่จะมีสติ แก้ปัญหาระยะสั้นอยู่นั่นแหละ ทำมาแล้วได้ตังค์ แก้ปัญหาระยะสั้น ตัวอย่างก็มีเห็นเยอะแยะมากมายยังจะเดินสายนั้นอีก ลุกขึ้นมาทำได้แล้ว มันเป็นธุรกิจที่ เสี่ยงต่ำมากๆแต่คุณแค่ต้องบังคับตัวเองให้ได้พอแล้วต้องบังคับตัวเองให้ได้ มันไม่มีอะไรยากหรอก มันไม่มีอะไรยากเลย